วันนี้แบ่งแต้มในดาร์บี้แมตช์
ก็โอเคในในเกมดาร์บี้แมตช์โดยธรรมดาและต่างคนต่างต่างก็รัดกุมนะอย่างที่บอกแต่เกมที่ออกมาก็ ค่อนข้างที่จะน่าภูมิใจโอเคครับผม
น้องๆเป็นไงบ้างวันนี้ลูกเกม
โอเครูปเกมแต่อาจจะติดคิดติดตะขัดเพราะเนื่องด้วยสภาพสภาพร่างกายเพราะว่าเราเราค่อนข้างจะแข่งบอลค่อนข้างจะถี่หน่อยแต่สภาพร่างกายเราเราค่อนข้างจะจะไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่
มองเกมที่เหลือยังไงบ้าง
ก็เกมที่เหลือเจอสงขลาก็ หมดร้อยเปอร์เซ็นต์นะในเมื่อเจอทีมใหญ่แล้วเด็กๆก็หายที่จะจะโชว์ศักยภาพในในในตัว ตัวของเด็กเองครับผม
ฝากแล้วกับแฟนบอลหน่อย
ก็ขอบคุณขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่มาเชียร์ลูกหลานเหมือนเดิมลูกหลานยาลอเนี่ยอย่างน้อยเด็กมีโอกาสได้สร้างสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดต่อไปครับ
ครับ
ครับผมครับ